ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นลูกโม่ WinGun นะฮะงานไต้หวันนะเป็นระบบแก๊ส CO2 นะครับลูกโม่ WinGun รหัสรุ่นก็คือ WinGun 733 ด้ามสีดำนะครับสำหรับตัวนี้วัสดุของเขาก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะครับจะมี grip นี้ที่เป็น ABS นะครับสีดำสวยมากนะฮะมีลาย checker ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีกระดุมตรงนี้นะฮะเป็นโลโก้ WinGun นะครับ WG ทั้งสองด้านเลยนะสวยมากจับถือก็กระชับมือนะครับสำหรับด้ามจับของเขาเต็มไม้เต็มมือดีนะตัวปืนนะครับตัวนี้ทำสีเป็นสีเงินนะครับเงินกึ่งเงานะเนี่ยมันจะวิงวิงประมาณนี้นะครับผมสวยมากแล้วก็มีตัวโม่นะครับที่บรรจุได้6นัดนะครับตัวนี้มีความพิเศษนะครับสำหรับลูกโม่ของเขาก็คือปลอกของเขาจะเป็นแบบปลอกเพิ่มแรงความเร็วกระสุนนั่นเองนะฮะแบบนี้นะฮะนี่ตัวโม่ลำกล้องอยู่ที่2นิ้วนะครับแต่ว่ามีปลอกตัวนี้มาเพิ่มทำให้มีความยาวของลำกล้องจริงๆนะครับอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะเพราะว่าบรรจุกระสุนจากด้านหลังแบบนี้เวลาที่มีแก๊สดันเข้าไปนะครับกระสุนก็จะวิ่งจากจุดด้านหลังนะครับยาวมาถึงด้านหน้าเลยทำให้ความยาวของลำกล้องเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความแม่นยำกับยิงแรงมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งใช้หลอดแก๊ส CO2 แบบนี้นะครับก็ยิงแรงมากกว่า500แน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ตัวปืนสามารถยิงได้ทั้ง double นะครับก็คือเหนี่ยวไกนกสับทำงานนะครับ double แล้วก็ซิงเกิลก็คือง้างนกแบบนี้นะฮะไกก็จะลดมาประมาณนี้แต่เบาๆนะครับผม ยิงได้ทั้ง2ระบบเลยนะฮะสมจริงมากด้านหลังนะครับก็จะมีเหล็กส่งแรง transfer bar นะครับเป็นตัว safety ชั้นหนึ่งป้องกันปืนลั่นนะฮะตัวนี้เวลายิงไปแล้วถ้าเราไม่ตั้งใจเหนี่ยวไกปืนในตรง transfer bar ก็ไม่สามารถชนกับไอตัวตอกวาล์วได้นะครับผมเราต้องตั้งใจเหนี่ยวไกจริงๆนะครับถึงจะสามารถยิงได้ แล้วก็มีลาย checker ข้างหลังนกสับนะครับทำให้เราง้างนกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ศูนย์เล็งใบศูนย์หน้านะครับก็เป็นแบบตายตัวด้านหลังเป็นแบบร่องบากแบบนี้นะทำให้จัดศูนย์ได้ง่ายนะครับผมเป็นศูนย์ทรงต่อสู้นั่นเองฝั่งนี้นะครับก็จะมี marking ประมาณนี้นะสวยมากนะครับตรงแกนโม่ก็จะแบบเปื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะงานดีด้านหน้านะครับผมก็จะมีตรงลำกล้องนะครับท่อรีดเป็นสีเงินแบบนี้เป็นท่อรีดอลูมิเนียมนะฮะ ด้านล่างนะครับตัวนี้จะมีเป็นไอตัวบิดนะครับในการเปิดวาล์วนั่นเองสามารถเปิดตรงด้ามนะครับแบบนี้ออกมาได้นะแล้วก็บรรจุแก๊ส CO2 นะครับเข้าไปในตัวด้ามนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็บิดตัวหูสะพายตรงนี้นะครับเป็นตัวหูบิดนะใส่เข้าไปทำให้แก๊สทำงานนะครับแล้วก็สามารถยิงได้นะครับ ใช้ร่วมกันกับกระสุนนะครับกระสุนที่ใช้จะเป็นกระสุนบีบีกันอย่างนี้นะลูก6มิลนะฮะ บีบีกัน6มิลหรือว่าเพื่อนๆอยากจะนำไปยิงขวดให้แตกก็ใช้เป็นลูกแก้วนะครับโกลเด้นบอลนะสามารถยิงขวดแตกได้นะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดนะครับดูแลปืนฉีดดูแลลูกยางนะครับด้วยซิลิโคนแบบนี้นะครับฉีดฟื้นฟูได้ทั้งกระบอกเลยนะใช้ร่วมกันกับแส้สะอาดนะครับในการขัดถูในตัวโม่นั่นเองนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ที่จะแนะนำในการใช้งานตัวนี้นะครับ WinGun ลูกโม่ 733 ลูกโม่ 2 นิ้วนะครับด้ามสีดำถ้าสนใจก็สามารถทักทายมาได้นะครับทางไลน์เลยนะตอนนี้ยังมีของอยู่นะครับ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ